ต่อคู่ที่2นะครับผมคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นเดียวกันนะครับผมแรนครับทีมอันดับ 11 นะครับจากเวที ลีกเอิงนะครับเจอกับสเปอร์ทีมอันดับ 7 นะครับเวทีพรีเมียร์ลีกเตะที่โรอาซอนปาร์คนะครับบ้านของแรนนะครับผม ก็เวลา 5:45 นะครับผมสเปอร์ต่อเสมอครับ ก็ยังมีหน้าไปต่อเขาในเกมรุกของสเปอร์ที่ดูไม่ดีเลยนะครับ มาดูฟอร์มพนัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมแรนเจ้าบ้านครับแพ้แรง 0-2 ครับในบ้านแพ้อองเซ่ 0-2 ครับเกมเยือนนะครับผมชนะลอเซนบอก 3-1 แล้วก็ชนะโรเซนบอก 2-0 นะครับผมมาดูสเปอร์ครับผมแพ้พาเลซ 0-3 นะครับเกมเยือนนะครับผมชนะวัตฟอร์ด 1-0 ครับในบ้านชนะปากอสเฟเรร่า 3-0 นะครับผมชนะวูฟ 1-0 แล้วก็แพ้ปากอสเฟเรร่า 0-1 นะครับ บูโน่เอเซนิโอนะครับผมผลงาน 2 เกมไม่ดีเลยนะครับแนวรับ โดนฉีกกระจุยกระจายกระเจิงเลยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าต้องหน้าเกมนี้น่าจะพวกเขาน่าจะรัดกุมนะครับน่าจะกลับมาเล่นในระบบใน3-5-2 เล่นแบบโต้กลับนะครับผม แรนส์ครับ อย่างที่บอกไว้ 3-5-2 นะครับโรแมนซารินครับลูกสาวประตูครับอาดามาตาเล่ครับผมอาเยฟอาเช่โลอิกบาเด้ครับผมอาเมียทุสแฟร์นะครับผมแล้วก็มีซานตามาเรียนะครับเล่นเป็นช่วยตัวพยุงแนวรับนะครับผม มิดฟิลด์ครับผมเบนจามินบูโซนะครับผมฟาเมียนซาอิสนะครับแกตองลาปอนะครับเล่นเป็นตัวในส่วนของแผงกองกลางครับผม แนวรุกครับผมมีกีลาซี่ครับคามาลดินซูเลมาน่าครับผมเล่นเป็นตัวล่าตาข่ายนะครับผมมาดูในส่วนหน้าสเปอร์ครับ โดนด่ายับเลยนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าเล่นรับอย่างเดียวครับนูโน่นะครับผมเกมแพ้พาเลซนี่พาเลซก็สอนเชิงเลยนะครับคาบ้านวันนี้น่าจะ rotation ผู้เล่นนะครับผมจัดทัพ 4-3-3 นะครับผม ใช้กอลินี่ครับผมแมตต์โดคาตี้โจโรดอนครับจาเพชรทาแทนก้านะครับผมโยกกลับมาเล่นเซนเตอร์เบนเดวิสนะครับโอ้โหนัดที่แล้วเล่นเฮี้ยมากนะครับเบนเดวิสนี่ โอลิเวอร์สคิปครับตรงกลางนะครับได้ ตองกีนอมเบเล่นะครับน่าจะเรียกฟิตแล้วกลับมาลงสนามแฮร์รี่วิงครับผมแจ็คสคลาสครับลูคัสมูล่าไบอันเกลนะครับผมล่าตะข่าย ปรับทัพเยอะครับสเปอร์นะครับแต่ว่ามอง รูปเกมอ่ะจริงๆสเปอร์นี่ เล่นรับเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับสำหรับทางด้านสเปอร์นะครับเกมนี้พักแฮร์รี่เคนอีก แนวรุกดูวูบต้องบอกว่าไม่วูบว่าเหมือนเดิมนะครับผม มองยังไงครับก็มองไปที่เจ้าบ้านครับแม้2เกมหลักเจ้าบ้านจะแพ้ก็ตามนะครับผมมองไปที่แลนนะครับผม อยู่เจ้าบ้านเฟี้ยวฟ้าวครับชอบแลนครับ